สวัสดีค่ะ รู้หรือยังคะว่าตอนนี้นะคะ Facebook อะหนึ่งบัญชีสามารถสร้างได้2โปรไฟล์2บัญชีแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าสร้างยังไงค่ะนะคะ Facebook เรา 1 บัญชีนะคะ เราสามารถทำอีกแยกร่างเป็นอวตารอีกหนึ่งได้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ เข้ามาเลยแป๊บหนึ่งนะคะปรึ้งใหม่นะจ๊ะนี่นะคะเข้ามานะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะเจอจุด 3 จุดนะคะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ มีว่าเขียนว่าตรงเครื่องหมายบวกนะคะ สร้างอีกโปรไฟล์นะคะ นี่ค่ะ เข้าไปสร้างอีกโปรไฟล์นะคะ นี่ค่ะ เรากำลังจะสร้างอีกหนึ่ง Facebook ค่ะ เราก็มาใส่ชื่อนะคะปึ๊บเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะคะ ควบคุมการตั้งค่าของคุณ โปรไฟล์มีสติในสิ่งที่พูดหรือทำผู้คนอาจทราบว่าโปรไฟล์นี้สร้างขึ้นเกี่ยวข้องกัน โอเคนะคะ โอเคนะคะสร้างเข้าไปนี่ นี่ค่ะทุกคน <laughs>